แนะนำบทยูซุฟ ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ อะลิฟลาม รอ เหล่านี้คือโองการทั้งหลายของคัมภีร์ที่ชัดแจ้ง แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาเป็นภาษาอาหรับเพื่อพวกเจ้าจะได้ใช้ปัญญาคิด เราจะเล่าเรื่องราวที่ดียิ่งแก่เจ้าตามที่เราได้ประทานโองการอัลกุรอานนี้แก่เจ้าถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าอยู่ในหมู่ผู้ที่ไม่ทราบเรื่องราว จงรำลึกถึงขณะที่เขากล่าวแก่พ่อของเขาว่าโอ้พ่อจ๋า แท้จริงฉันได้ฝันเห็นดวงดาว11ดวงและดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ฉันฝันเห็นมันคารวะต่อฉันเขายะกูบกล่าวว่าโอ้ลูกรักเอ๋ย เจ้าอย่าได้เล่าความฝันของเจ้าแก่พี่น้องของเจ้าเป็นอันขาด เพราะพวกเขาจะวางอุบายแก่เจ้าอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูที่ชัดแจ้งแก่มนุษย์และเช่นนั้นแหละ พระผู้อภิบาลของเจ้าทรงเลือกเจ้าและทรงสอนให้เจ้ารู้วิชาทำนายฝัน และทรงให้ความโปรดปรานของพระองค์สมบูรณ์แก่เจ้าและวงวานของยะกูบ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงให้ความโปรดปรานสมบูรณ์แก่ปู่ทั้งสองของเจ้ามาก่อนแล้ว คืออิบรอฮีมและอิสฮาก แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าเป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ แท้จริงเกี่ยวกับยูซุฟและพี่น้องของเขานั้นมีสัญญาณหลายประการสำหรับสอบถามจงรำลึกถึงขณะที่พวกเขากล่าวกันว่าแน่นอน ยูซุฟและน้องของเขาเป็นที่รักแก่พ่อของเรายิ่งกว่าพวกเรา ทั้งๆที่พวกเรามีจำนวนมาก แท้จริงพ่อของเราอยู่ในการหลงผิดจริงๆพวกเจ้าจงอย่าฆ่ายูซุฟเลย หรือเอาไปทิ้งในที่เปลี่ยวเสีย เพื่อความเอาใจใส่ของพ่อของพวกเจ้า จะเกิดขึ้นแก่พวกเจ้าและพวกเจ้าจะเป็นกลุ่มชนที่ดีหลังจากเขา คนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่าพวกเจ้าอย่าฆ่ายูซุฟเลยแต่จงโยนเขาลงไปในบ่อลึกเพื่อผู้เดินทางบางคนจะได้เอาเขาออกมาหากพวกเจ้าจำต้องกระทำเช่นนั้น พวกเขากล่าวว่าโอ้คุณพ่อของเรา ทำไมท่านไม่ไว้ใจเราที่มีต่อยูซุฟและแท้จริงเรานั้นเป็นผู้เอาใจใส่ต่อเขา พรุ่งนี้ขอให้ส่งเขาไปกับเราเพื่อเขาจะได้กินอิ่มและเล่นอย่างสนุก และแท้จริงเรานั้นจะเป็นผู้ดูแล เขากล่าวว่า แท้จริงมันจะทำให้ฉันเศร้าใจ เมื่อพวกเจ้าจะเอาเขาไปและฉันกลัวว่าสุนัขป่าจะกินเขา ขณะที่พวกเจ้าไม่ได้เอาใจใส่ต่อเขา พวกเขากล่าวว่า หากสุนัขป่ากินเขาทั้งๆที่เรามีจำนวนมาก แต่นั้นพวกเราก็เป็นผู้ขาดทุนอย่างแน่นอน เมื่อพวกเขาพาเขาไป พวกเขาตกลงกันว่าจะเอาเขาโยนลงไปในบ่อลึก และเราได้ประทานโองการแก่เขาคือยูซุฟว่า แน่นอน เจ้าจะได้เล่าแก่พวกเขาถึงการกระทำของพวกเขาในครั้งนี้ โดยที่พวกเขาไม่รู้สึก และพวกเขาได้กลับมาหาพ่อของพวกเขาเวลาค่ำพลางร้องไห้ พวกเขากล่าวว่า โอ้พ่อของเรา พวกเราได้ออกไปวิ่งแข่งกันและเราได้ปล่อยยูซุฟไว้เฝ้าสิ่งของของเรา แล้วสุนัขป่าได้มากินเขา และท่านย่อมไม่เชื่อเราทั้งๆที่พวกเราเป็นผู้พูดจริง และพวกเขาได้นำเสื้อของเขามามีเลือดปลอมติดอยู่ เขากล่าวว่าแต่ว่าพวกเจ้าได้แต่งเรื่องขึ้นเพื่อพวกเจ้า ดังนั้นการอดทนเป็นสิ่งที่ดีและอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือต่อสิ่งที่พวกเจ้ากล่าวอ้าง และคณะเดินทางได้มาถึงแล้วพวกเขาก็ได้ส่งคนแบกน้ำของพวกเขาไปตักน้ำจากบ่อ เขาได้หย่อนถังของเขาลงไปในบ่อเขากล่าวว่า โอ้ข่าวดีจริงๆนี่มันเด็กนี่ และพวกเขาได้ซ่อนเขาไว้เป็นสินค้าแต่อัลเลาะห์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเขากระทำและพวกเขาได้ขายเขาไปด้วยราคาที่ถูกนับได้ไม่แพงนัก โดยที่พวกเขาเป็นผู้มักน้อย และผู้ที่ซื้อเขามาจากอียิปต์กล่าวกับภริยาของเขาว่า จงให้ที่พักแก่เขาอย่างเหมาะสม บางทีเขาจะทำประโยชน์ให้กับเราได้บ้าง หรือรับเขาเป็นบุตรบุญธรรม และเช่นนั้นแหละเราได้ทำให้ยูซุฟมีอำนาจในแผ่นดิน และเพื่อเราจะได้สอนให้เขารู้วิชาทำนายฝัน และเราทรงเป็นผู้พิชิตในกิจการของพระองค์ แต่ทว่ามนุษย์ส่วนมากไม่รู้และเมื่อเขาบรรลุวัยหนุ่มฉกรรจ์ เราได้ความสุขรอบคอบและวิชาการแก่เขา เช่นนั้นแหละเราตอบแทนแก่บรรดาผู้กระทำความดีและนางได้ยั่วยวนเขาโดยที่เขาอยู่ในบ้านของนาง และนางได้ปิดประตูอย่างแน่นและกล่าวว่า มานี่สิ เขากล่าวว่าฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ แท้จริงเขาสามีของนางเป็นนายของฉัน ให้ที่พักพิงที่ดียิ่งแก่ฉัน แท้จริงบรรดาผู้อาธรรมจะไม่บรรลุความสำเร็จและแท้จริงนางได้ตั้งใจมั่นในตัวเขา และเขาก็ตั้งใจในตัวนาง หากเขาไม่เห็นหลักฐานอันชัดแจ้งจากพระผู้อภิบาลของเขาเช่นนั้นแหละ เพื่อเราจะให้ความชั่วและการลามกห่างไกลจากเขา แท้จริงเขาคือคนหนึ่งจากวงบ่าวของเราที่บริสุทธิ์ใจ และทั้งสองได้วิ่งไปในที่ประตูและนางได้ดึงเสื้อของเขาจากด้านหลัง และทั้งสองได้พบสามีของนางที่ประตู นางกล่าวว่าอะไรคือโทษของผู้ประสงค์ร้ายต่อภริยาของท่านนอกจากการจำคุกหรือการลงโทษอย่างเจ็บปวดเขากล่าวว่า นางได้ยั่วยวนฉัน และพยานคนหนึ่งในบ้านของนางได้เป็นพยาน หากเสื้อของเขาถูกดึงขาดทางด้านหน้า ดังนั้นนางก็พูดจริงและเขาก็อยู่ในหมู่ผู้กล่าวเท็จ และหากว่าเสื้อของเขาถูกดึงขาดทางด้านหลังนางก็กล่าวเท็จ และเขาอยู่ในหมู่ผู้พูดจริงดังนั้นเมื่อเขาเห็นเสื้อของเขาถูกดึงขาดทางด้านหลังเขากล่าวว่าแท้จริงมันเป็นอุบายของพวกเธอ แท้จริงอุบายของพวกเธอนั้นยิ่งใหญ่นัก ยูซุฟจงหันหลังให้เรื่องนี้เถิด และเธอจงขออภัยความผิดของเธอ แท้จริงเธอนั้นอยู่ในหมู่ผู้กระทำความผิด และพวกผู้หญิงในเมืองกล่าวว่าภริยาของผู้ว่าได้ยั่วยวนเด็กรับใช้ของนาง แน่นอนเขาทำให้นางหลงรัก แท้จริงเราเห็นนางอยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจ้งเมื่อนางได้ยินเสียงวิจารณ์ของนางเหล่านั้นนางจึงส่งคนไปยังนางเหล่านั้น และนางได้เตรียมที่พักพิงสำหรับนางเหล่านั้น และได้นำมีดมาให้ทุกคนในหมู่นางเหล่านั้น และนางกล่าวแก่เขาว่าจงออกไปหานางเหล่านั้นเถิด เมื่อนางเหล่านั้นเห็นเขา ก็ให้การสรรเสริญและเฉือนมือของตัวเองและกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้นี่ไม่ใช่มนุษย์เป็นแน่ ไม่ใช่อื่นใดนอกจากมะลักผู้มีเกียรติ นางกล่าวว่า นั่นคือสิ่งที่พวกเธอประณามฉันเกี่ยวกับเขา และแน่นอนฉันได้ยั่วยวนเขาแต่เขาขัดขวางอย่างแข็งขัน และหากเขาไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ฉันสั่งเขา แน่นอนเขาจะถูกจำคุกและอยู่ในหมู่ผู้ยอมจำนนเขากล่าวว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน คุกนั้นเป็นที่รักยิ่งแก่ฉันมากกว่าสิ่งที่พวกนางเรียกร้องฉันไปสู่มัน และหากพระองค์มิทรงให้อุบายของนางพ้นไปจากฉันแล้ว ฉันอาจจะโน้มเอียงไปหาพวกนาง และฉันจะเป็นคนหนึ่งในหมู่ผู้โง่เขลาดังนั้นพระผู้อภิบาลของเขาได้ตอบรับเขาแล้ว แล้วพระองค์ทรงให้อุบายของพวกนางพ้นห่างไปจากเขา แท้จริง พระองค์คือผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้เมื่อเป็นที่ประจักษ์แก่เขาหลังจากที่ได้พบเห็นหลักฐานอันชัดแจ้ง ก็ลงความเห็นว่าต้องขังเขาไว้ระยะหนึ่ง และชายหนุ่มสองคนมหาดเล็กได้เข้าคุกพร้อมกับเขาหนึ่งในสองคนกล่าวว่า แท้จริงฉันฝันเห็นว่าฉันคั้นเหล้า และอีกคนหนึ่งกล่าวว่าแท้จริงฉันฝันเห็นว่าฉันแบกขนมปังไว้บนศีรษะของฉัน แล้วนกได้มากิน จงบอกเราถึงการทำนายฝันด้วยแท้จริงเราเห็นท่านอยู่ในหมู่ผู้ทำความดี เขากล่าวว่า อาหารที่เจ้าทั้งสองจะได้รับยังมาไม่ถึงเจ้าทั้งสอง เว้นแต่ฉันจะบอกเจ้าทั้งสองเป็นการทำนายมันก่อนที่มันจะมาถึงเจ้าทั้งสอง และนั่นแหละคือสิ่งที่พระผู้อภิบาลของฉันทรงสอนฉัน แท้จริงฉันได้ละทิ้งแนวทางของกลุ่มชนผู้ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และพวกเขาเป็นพวกที่ปฏิเสธศรัทธาต่อวันปรโลก และฉันได้ดำเนินตามแนวทางของบรรพบุรุษของฉัน คืออิบราฮิมและอิสหะและยะคูบ ไม่เป็นการบังควรแก่เราที่จะตั้งภาคีด้วยสิ่งใดต่ออัลลอฮ์นั่นมาจากความโปรดปรานของอัลลอฮ์แก่เราและแก่มนุษยชาติแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ขอบคุณ โอ้เพื่อนร่วมคุกทั้งสองของฉันเอ๋ย พระเจ้าหลายองค์ดีกว่าหรือว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะผู้ทรง อานุภาพดีกว่า สิ่งที่พวกเจ้าเคารพภักดีอื่นจากพระองค์มิใช่อื่นใด นอกจากบรรดาชื่อที่พวกเจ้าและบรรดาบรรพบุรุษของพวกเจ้าใช้เรียกเท่านั้น อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงประทานหลักฐานในเรื่องนี้ลงมา การตัดสินไม่ได้เป็นสิทธิของใครนอกจากอัลลอฮ์ พระองค์ทรงใช้ไม่ให้พวกเจ้าเคารพภักดีสิ่งใดนอกจากพระองค์เท่านั้น นั่นคือศาสนาที่เที่ยงธรรม แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ โอ้เพื่อนร่วมคุกทั้งสองของฉันเอ๋ย ส่วนคนหนึ่งของเจ้าทั้งสองเขาจะรินเหล้าให้นายของเขา และส่วนอีกคนหนึ่งจะถูกแขวนตรึง แล้วนกจะกินศีรษะของเขา เรื่องถูกกำหนดไว้ตามที่เจ้าทั้งสองขอความเห็น แล้วเขากล่าวแก่คนที่เขาคิดว่าจะพ้นโทษในทั้งสองคนว่า จงเล่าเรื่องของฉันแก่นายของเจ้าด้วย แล้วชัยฏอนได้ทำให้เขาลืมเรื่องของเขาคือยูซุฟณที่นายของเขา เขาจึงอยู่ในคุกอีกหลายปี และกษัตริย์ได้ตรัสว่าแท้จริงฉันฝันเห็นวัวตัวเมียอ้วน7ตัวถูกวัวผอม7ตัวกินพวกมัน และรวงข้าวเขียว7รวงถูกรวงข้าวแห้ง7รวงรัดมัน โอ้คุณนางทั้งหลายเอ๋ย จงอธิบายการฝันของฉันนี้ให้แก่ฉันหากพวกเจ้าเป็นผู้ทำนายฝันได้ พวกเขากล่าวว่าเป็นการฝันที่สับสนและพวกเราไม่ใช่ผู้รู้ในการทำนายฝัน เขาผู้รอดพ้นคนหนึ่งในสองคนรำลึกขึ้นมาได้หลังจากชั่วระยะเวลาหนึ่ง กล่าวว่าฉันจะขอบอกท่านถึงการทำนายฝันพวกท่านจงส่งฉันไปสิ ยูซุฟผู้มีสัจจะเอ๋ยจงอธิบายแก่เราถึงเรื่องวัวตัวเมียอ้วน7ตัวถูกวัวผอม7ตัวกิน และรวงข้าวเขียว7รวงถูกรวงข้าวแห้ง7รวงรัด หวังว่าฉันจะกลับไปหาพวกเขาเพื่อพวกเขาจะได้รู้เรื่อง ยูซุฟบอกว่าพวกท่านจะต้องเพาะปลูกเป็นเวลา7ปีต่อเนื่องกัน สิ่งที่พวกท่านเก็บเกี่ยวได้ก็จงปล่อยมันไว้ในรวงของมันเว้นแต่ส่วนน้อยที่ท่านจะใช้เป็นอาหาร หลังจากนั้น7ปีแห่งความแร้นแค้นจะติดตามมา มันจะกินสิ่งที่ท่านสะสมไว้สำหรับมัน นอกจากส่วนน้อยที่ท่านจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ หลังจากนั้นปีที่ผู้คนจะได้รับฝนติดตามมาและในปีนั้นพวกเขาจะได้คั้นองุ่น และกษัตริย์กล่าวว่าจงนำเขามาหาฉันสิ เมื่อคนนำข่าวมาหาเขาเขากล่าวว่า จงกลับไปยังนายของเจ้า แล้วถามพระองค์ถึงเรื่องผู้หญิงที่เฉือนมือของนาง แท้จริงพระผู้อภิบาลของฉัน ทรงรอบรู้ถึงอุบายของพวกนางเหล่านั้น กษัตริย์กล่าวว่าเรื่องราวของพวกเธอเป็นเช่นไร เมื่อพวกเธอยั่วยวนยูซุฟ พวกนางกล่าวว่าขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครอง เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาเคยทำชั่ว ภริยาของผู้ว่ากล่าวว่าบัดนี้ความจริงได้ปรากฏขึ้นแล้ว ฉันได้ยั่วยวนเขา และแท้จริงเขาเป็นคนหนึ่ง ในหมู่ผู้สัตย์จริงอย่างแน่นอน ทั้งนี้เพื่อเขารู้ว่า แท้จริงฉันไม่ได้ทรยศต่อเขาโดยลับหลัง และแท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงชี้แนะแนวทางการวางแผนของพวกทรยศ และฉันไม่อาจชำระจิตใจของฉันให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ แท้จริงจิตใจนั้นถูกครอบงำไว้ด้วยความชั่ว นอกจากที่พระผู้อภิบาลของฉันทรงเมตตา แท้จริงพระผู้อภิบาลของฉัน เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ และกษัตริย์ตรัสว่า จงนำเขามาหาฉันสิ ฉันจะแต่งตั้งเขาให้เป็นผู้ใกล้ชิดของฉัน เมื่อยูซุฟได้สนทนากับพระองค์แล้ว พระองค์ตรัสว่า แท้จริงท่านอยู่ต่อหน้าเราในวันนี้เป็นผู้มีตำแหน่งสูงเป็นที่ไว้วางใจ เขากล่าวว่า ได้โปรดแต่งตั้งฉันให้เป็นผู้ควบคุมการคลังของประเทศแท้จริง ฉันเป็นผู้จดจำผู้รู้ดีในด้านนี้ และเช่นนั้นแหละเราได้ให้ยูซุฟมีอำนาจในแผ่นดิน เขาจะพำนักอยู่ที่ใดก็ได้ตามต้องการ เราจะให้ความเมตตาของเราแก่ผู้ที่เราประสงค์และเราไม่ได้ทำให้รางวัลของผู้ทำความดีสูญหายและแน่นอนรางวัลในปรโลกนั้นดียิ่งสำหรับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาโดยที่พวกเขายำเกรง และพี่น้องของยูซุฟได้มาแล้วเข้าไปหาเขา ยูซุฟจำพวกเขาได้แต่พวกเขาจำยูซุฟไม่ได้และเมื่อเขายูซุฟได้จัดเตรียมให้แก่พวกเขาซึ่งเสบียงอาหารของพวกเขาแล้ว เขากล่าวว่าจงนำน้องชายของพวกท่านจากพ่อของพวกท่านมาหาฉันด้วย พวกท่านไม่เห็นหรือว่าแท้จริงฉันได้ตวงให้อย่างครบครันและฉันนั้นดียิ่งในหมู่ผู้ต้อนรับและหากพวกท่านไม่นำเขามาหาฉัน จะไม่มีการตวงจากฉันให้พวกท่านอีก และพวกท่านอย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก พวกเขากล่าวว่าเราจะเกลี้ยกล่อมบิดาของเขาให้เขาออกมา และแท้จริงเราจะทำได้อย่างแน่นอน และเขายูซุฟกล่าวแก่คนใช้ของเขาว่าจงใส่เงินทองของพวกเขาไว้ในย่ามของพวกเขา หวังว่าพวกเขาคงจำมันได้ เมื่อพวกเขากลับไปหาครอบครัวของพวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้กลับมาอีก เมื่อพวกเขากลับไปหาพ่อ ของพวกเขา พวกเขากล่าวว่าโอ้พ่อของเรา การตวงถูกห้ามแก่เรา จงส่งน้องเราไปกับเราเพื่อเราจะได้ส่วนตวง และแท้จริงเราเป็นผู้คุ้มกันเขา เขาพ่อ กล่าวว่า ฉันจะไม่ไว้ใจพวกเจ้าที่มีต่อเขาอีก อย่างกับที่ฉันได้เคยไว้ใจพวกเจ้าที่มีต่อพี่น้องของเขาเมื่อก่อนนี้ ดังนั้นอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้คุ้มครองที่ดียิ่ง และพระองค์เท่านั้นทรงเมตตายิ่งในผู้หมู่เมตตาทั้งหลาย และเมื่อพวกเขาเปิดย่ามเสบียงของพวกเขาออก ก็เห็นเงินของพวกเขาถูกคืนกลับมายังพวกเขาด้วย พวกเขาจึงกล่าวว่า โอ้พ่อของเรา เราต้องการอะไรอีกเล่า นี่ไง เงินของเราถูกกลับคืนมายังเรา แล้วเรายังได้นำเสบียงมายังครอบครัวของเราอีก และเราจะดูแลน้องของเรา และเราจะได้เพิ่มการตวงอีกหนึ่ง ตัวลานั่นเป็นการตวงที่ง่ายเหลือเกิน เขา พ่อกล่าวว่า ฉันจะไม่ส่งเขาไปกับพวกเจ้าจนกว่าพวกเจ้าจะนำสัญญาจากอัลลอฮ์มาให้ฉันเสียก่อน ว่าพวกเจ้าจะนำเขากลับมาอย่างแน่นอน เว้นแต่พวกเจ้าจะถูกปิดล้อม เมื่อพวกเขาได้สัญญาของพวกเขาแก่พ่อแล้ว พ่อกล่าวว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นพยานต่อสิ่งที่เราได้สัญญาต่อกันไว้และเขากล่าวว่าโอ้ลูกเอ๋ย พวกเจ้าอย่าเข้าเมืองทางประตูเดียวกัน แต่พวกเจ้าจงเข้าเมืองต่างประตูกัน และฉันมิอาจให้ความคุ้มกันพวกเจ้าจากอัลลอฮ์ได้ การตัดสินเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ฉันขอมอบหมายต่อพระองค์ และขอบรรดาผู้มอบการไว้วางใจจงมอบหมายต่อพระองค์เถิด และเมื่อได้เข้ามาตามที่พ่อของพวกเขาได้สั่งไว้ ไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยพวกเขาให้พ้นจากอัลลอฮ์ได้ เว้นแต่ความต้องการในจิตใจของยะกูบ ซึ่งเขาได้ปฏิบัติไป และแท้จริง เขาเป็นผู้มีความรู้เพราะสิ่งที่เราได้สอนเขาแต่มนุษย์ส่วนมากไม่รู้ และเมื่อพวกเขาได้เข้าไปหายูซุฟ เขายูซุฟได้รับน้องชายของเขาไปอยู่กับเขา เขากล่าวว่าแท้จริงฉันเป็นพี่ชายของเจ้า ดังนั้น เจ้าอย่าได้เสียใจในสิ่งที่พวกเขากระทำเมื่อเขาได้จัดเตรียมเสบียงอาหารของพวกเขาให้แก่พวกเขาแล้ว เขาได้ใส่เครื่องตวงลงในย่ามของน้องชายของเขาแล้วผู้ประกาศได้ประกาศว่า โอ้คณะเดินทางทั้งหลายเอ๋ย แท้จริงพวกเจ้าเป็นพวกขโมย พวกเขากล่าวพลางหันไปทางผู้ประกาศว่ามีอะไรหายไปจากพวกท่านหรือ พวกเขากล่าวว่าเครื่องตวงของกษัตริย์หายไปจากเราและผู้ใดนำมันมาคืนเขาจะรับเสบียงเป็นรางวัลหนึ่งตัวลาและฉันเป็นผู้รับรอง พวกเขากล่าวว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ โดยแน่นอนพวกท่านทราบดีว่า พวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำความเสียหายในแผ่นดิน พวกเราไม่ใช่ขโมย พวกเขากล่าวว่าถ้าเช่นนั้นโทษของมันจะเป็นเช่นใดหากพวกเจ้าเป็นผู้กล่าวเท็จพวกเขากล่าวว่าโทษของมันคือผู้ใดถูกค้นพบในย่ามของเขา ดังนั้นเขาก็ต้องได้รับโทษเช่นนั้นแหละเราจะลงโทษบรรดาผู้อธรรม ดังนั้นเขาได้เริ่มค้นในย่ามของพวกเขาก่อนย่ามน้องชายของเขา แล้วเขาก็ได้นำมันออกมาจากย่ามของน้องชายของเขา เช่นนั้นแหละเราได้ใช้ยูซุฟใช้กลอุบาย เขาจะเอาน้องชายของเขาไว้ไม่ได้ในศาสนาของกษัตริย์ นอกจากว่าอัลลอฮ์จะทรงประสงค์ เราจะยกฐานะหลายขั้นแก่ผู้ที่เราประสงค์ และเหนือทุกๆผู้ที่มีความอดทนคือผู้รอบรู้ พวกเขากล่าวว่าหากเขาขโมยแน่นอนพี่ชายของเขาก็ได้ขโมยมาก่อน แต่ยูซุฟได้ซ่อนความรู้สึกไว้ในใจของเขา และไม่ได้เปิดเผยมันแก่พวกเขา เขากล่าวว่า พวกเจ้ามีสถานะที่เลวมาก แต่อัลลอฮ์รู้ดียิ่งถึงสิ่งที่พวกเจ้ากล่าวมา พวกเขากล่าวว่าโอ้ท่านผู้ว่าเขามีพ่อที่แก่ชรามากแล้ว ขอได้โปรดเอาพวกเราไว้คนหนึ่งแทนเขาเถิด แท้จริงเราเห็นท่านนั้นอยู่ในหมู่ผู้ทำความดี เขากล่าวว่าเราขอความคุ้มครองด้วยอัลลอฮ์ ที่เราจะเอาคนอื่นนอกจากผู้ที่เราพบทรัพย์สินของเราอยู่ที่เขา ถ้าเราทำอย่างนั้นแท้จริงเราก็เป็นผู้อาธรรมอย่างแน่นอนเมื่อพวกเขาหมดอาลัยจากน้องชายของเขา พวกเขาก็หันหน้าเข้าปรึกษากันตามลำพัง พี่คนโตของพวกเขากล่าวว่า พวกเจ้าไม่รู้ดอกหรือว่าพ่อของพวกเจ้าได้เอาสัญญาอย่างมั่นคงจากอัลลอฮ์แก่พวกเจ้า และก่อนนี้พวกเจ้าก็ได้เคยผิดพลาดในเรื่องของยูซุฟมาแล้ว ฉันจะไม่ออกจากดินแดนนี้จนกว่าพ่อของฉันจะอนุญาตแก่ฉัน หรือว่าอัลลอฮ์จะทรงตัดสินแก่ฉันโดยที่พระองค์ทรงเป็นผู้ตัดสินที่ดียิ่งหากพวกเจ้าจงกลับไปยังพ่อของพวกเจ้าแล้วกล่าวว่าโอ้พ่อของเรา แท้จริงลูกของท่านขโมย และเราไม่เป็นพยานเว้นแต่สิ่งที่เรารู้และเราไม่ใช่ผู้เก็บความลับ และจงถามชาวเมืองที่เราพำนักอยู่ในนั้น และกองคาราวานที่เราเดินทางร่วมมาด้วย และแท้จริงเรานั้นเป็นผู้สัตย์จริงอย่างแน่นอนเขากล่าวว่า แต่ว่าจิตใจของพวกเจ้าได้แต่งเรื่องขึ้นเพื่อพวกเจ้ามาแล้ว ดังนั้นการอดทนเป็นสิ่งที่ดียิ่ง หวังว่าอัลลอฮ์จะทรงนำพวกเขาทั้งหมดมาหาฉัน แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณและเขายะกูบได้ผินหลังให้พวกเขาและกล่าวว่าโอ้อนิจจายูซุฟเอ๋ย และตาทั้งสองข้างของเขามัวเนื่องจากความเศร้าโศกโดยที่เขาเป็นผู้อดกลั้น พวกเขากล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ท่านยังคงรำลึกถึงยูซุฟอยู่จนกระทั่งท่านเจ็บจวนจะตายหรือท่านพินาศไป เขากล่าวว่า แท้จริงฉันขอร้องเรียนความเศร้าสลดของฉันและความทุกข์ระทมของฉันต่ออัลลอฮ์ และฉันรู้เรื่องความเมตตาจากอัลลอฮ์ซึ่งพวกเจ้าไม่รู้ โอ้ลูกรัก พวกเจ้าจงไปสืบข่าวของยูซุฟและน้องของเขาและพวกเจ้าอย่าหมดหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ แท้จริงไม่มีผู้ใดหมดหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์นอกจากกลุ่มชนผู้ปฏิเสธศรัทธาเท่านั้น ดังนั้นเมื่อพวกเขาได้มาหาเขายูซุฟพวกเขากล่าวว่าโอ้ท่านข้าหลวง ความทุกข์ได้ประสบกับเราและครอบครัวของเรา และเราได้นำสินค้าราคาต่ำมา ดังนั้นขอท่านได้โปรดตวงให้เราอย่างครบถ้วน และโปรดบริจาคให้เราด้วย แท้จริงอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนผู้บริจาคทานทั้งหลาย เขากล่าวว่าพวกเจ้าทราบไหมว่า สิ่งที่พวกท่านได้ทำกับยูซุฟและน้องชายของเขา เมื่อพวกท่านเป็นผู้งมงายพวกเขากล่าวว่า แน่นอน ท่านคือยูซุฟใช่ไหม เขากล่าวว่าฉันคือยูซุฟ และนี่คือน้องชายของฉัน และแน่นอนอัลลอฮ์ทรงโปรดปรานเรา แท้จริงผู้ใดที่ยำเกรงและอดทนแน่นอนอัลลอฮ์จะมิทรงให้รางวัลของบรรดาผู้ทำความดีต้องสูญหายไปเป็นอันขาด พวกเขากล่าวว่า ความจริงอัลลอฮ์ทรงให้เกียรติท่านเหนือพวกเราโดยที่พวกเราเป็นผู้ทำความผิดอย่างแน่นอน เขากล่าวว่า วันนี้ไม่มีการประณามพวกท่าน อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้พวกท่าน โดยที่พระองค์ทรงเมตตายิ่งในบรรดาผู้เมตตาทั้งหลาย พวกท่านจงนำเสื้อของฉันนี้ไปวางไว้ที่ข้างหน้าพ่อของฉัน เขาจะกลับเป็นผู้มองเห็น และจงนำครอบครัวของเจ้าทั้งหมดมาอย่างฉัน เมื่อกองคาราวานได้ออกมาจากอียิปต์พ่อของพวกเขากล่าวว่า แท้จริงฉันได้กลิ่นของยูซุฟ หากพวกเจ้าไม่กล่าวหาว่าฉันเหลวไหล พวกเขากล่าวว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์แท้จริงท่านนั้นยังอยู่ในการหลงของท่านเช่นเดิมเมื่อผู้นำข่าวดีมาถึงเขาได้วางเสื้อยูซุฟไว้ข้างหน้าเขา ดังนั้นเขาจึงกลับเป็นผู้มองเห็น เขากล่าวว่า ฉันไม่ได้บอกพวกเจ้าหรือว่าแท้จริงฉันรู้จักอัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ พวกเขากล่าวว่า โอ้พ่อของเรา โปรดขออภัยโทษความผิดของเราให้แก่เราด้วยแท้จริงเราเป็นผู้ผิดเขากล่าวว่าฉันจะขออภัยโทษจากพระผู้อภิบาลของฉันให้แก่พวกเจ้า แท้จริง พระองค์เท่านั้นเป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอดังนั้นเมื่อเขาได้เข้าไปหายูซุฟเขาได้สวมกอดพ่อแม่ของเขาแล้วกล่าวว่า พวกท่านจงเข้ามาในอียิปต์โดยปลอดภัยเถิดอินชาอัลลอฮ์ และเขาได้ยกพ่อแม่เขาขึ้นบนบัลลังก์ และพวกเขาก็ก้มลงคารวะเขาและกล่าวว่า โอ้พ่อของฉัน นี่คือการทำนายฝันของฉันแต่ครั้งก่อน พระผู้อภิบาลของฉันทรงทำให้เป็นจริง และพระองค์ทรงให้เกียรติฉัน โดยพระองค์ทรงให้ฉันออกจากคุก และนำพวกท่านมาจากชนบท หลังจากที่ชัยฏอนได้ยุยงให้เกิดการแตกแยกระหว่างฉันกับพี่น้องของฉัน แท้จริงพระผู้อภิบาลของฉันทรงโปรดปรานแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ แท้จริงพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน แท้จริงพระองค์ได้ประทานอำนาจบางส่วนแก่ฉัน และทรงสอนฉันให้รู้การทำนายฝัน พระองค์ผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน พระองค์เป็นผู้คุ้มครองฉันทั้งในโลกนี้และปรโลก ขอพระองค์ทรงให้ฉันตายในสภาพของผู้นอบน้อม และทรงให้ฉันไปรวมอยู่ในหมู่ผู้คนดีทั้งหลาย นั่นคือส่วนหนึ่งจากข่าวเร้นลับที่เราได้โองการมันมาให้แก่เจ้า และเจ้าไม่ได้อยู่กับพวกเขา ขณะที่พวกเขาตกลงกันในเรื่องของพวกเขาและพวกเขาวางแผน และผู้คนส่วนใหญ่จะไม่ศรัทธาต่อเจ้าถึงแม้เจ้าปรารถนาอย่างยิ่งก็ตาม และเจ้าไม่ได้ขอรางวัลของพวกเขาในเรื่องนี้มันอัลกุรอานมิใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนให้รำลึกแก่สากลโลก และกี่มากน้อยแล้วจากสัญญาณในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน ที่พวกเขาผ่านมันไป โดยที่พวกเขาผินหลังให้มัน และส่วนใหญ่ของพวกเขาจะไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เว้นแต่พวกเขาเป็นผู้ตั้งภาคี พวกเขาจะปลอดภัยหรือ เมื่อการครอบคลุมแห่งการลงโทษของอัลลอฮ์จะมาอย่างพวกเขา หรือเมื่อวันอวสานจะมาอย่างพวกเขาอย่างฉับพลันโดยที่พวกเขาไม่ทันรู้ตัวจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่านี่คือแนวทางของฉัน ฉันเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ด้วยหลักฐานอันชัดเจน ทั้งตัวฉันและผู้ปฏิบัติตามฉัน และอัลลอฮ์ผู้ทรงมหาบริสุทธิ์ฉันไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคี และเราไม่ได้ส่งผู้ใดมาก่อนเจ้านอกจากบรรพบุรุษจากชาวเมืองที่เราได้ประทานโองการแก่พวกเขา พวกเขาไม่ได้เดินทางไปในแผ่นดินดอกหรือ เพื่อพวกเขาจะได้เห็นบั้นปลายของผู้ที่มาก่อนพวกเขาว่าเป็นอย่างไร และแน่นอนปรโลกนั้นดียิ่งสำหรับบรรดาผู้ยำเกรง พวกเจ้าไม่ได้ใช้สติปัญญาคิดดอกหรือ จนกระทั่งเมื่อบรรดาศาสนาทูตหมดหวังและคิดว่าพวกเขาปฏิเสธศรัทธา และการช่วยเหลือของเราได้มาอย่างพวกเขา ดังนั้นผู้ที่เราประสงค์ก็ถูกช่วยเหลือให้รอดพ้น และการลงโทษของเราก็จะไม่ถูกผลักออกไปจากกลุ่มชนผู้กระทำความผิดโดยแน่นอน ในเรื่องราวของพวกเขา เป็นบทเรียนสำหรับบรรดาผู้ที่มีสติปัญญา มิใช่เป็นเรื่องราวที่ถูกปั้นแต่งขึ้น แต่ว่าเป็นการยืนยันความจริงที่อยู่ต่อหน้าเขา และเป็นการแจกแจงทุกสิ่งทุกอย่าง และเป็นทางนำที่ถูกต้อง และเป็นความเมตตาแก่กลุ่มชนผู้ศรัทธา